นักเรียนคะเมื่อตะกี้นะคะ เราดู YouTube นะคะ เรื่องวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะทีนี้มาดูเนื้อหาก่อนนะคะ ในหน้า58เห็นไหม ครูจะถามอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแล้วก็มาดูว่า มันคล้ายๆกับใน YouTube หรือเปล่านะคะ มาดูการเกริ่นของในหนังสือเขาบอกว่า เราจะใช้เมล็ดนะคะ ดาวเรืองมาปลูกแทนต้นกล้าได้ไหมคะได้ไหมเก่ง ต้นกล้าก็คือต้นไม้ต้นเล็กๆนะคะ ได้สิ ได้สิอะไรล่ะได้สินั้น เราก็เคยเห็นคุณครูใช้เมล็ดของพืชดอกมาปลูกนะ เพื่อนเพื่อนรู้หรือไม่ว่าพืชดอกคืออะไร พืชดอกคืออะไรก็คือพืช หรือว่าต้นไม้นะคะ ทุกชนิดเลยไม่ว่าต้นอะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพูดถึงพืชที่เรารู้จัก แล้วก็พืชที่เราแบบไม่รู้จักก็เยอะแยะนะคะ ในโลกนี้นะคะ อย่างเช่นพวกหญ้าต่างๆ เห็นไหมมันก็มีดอกอยู่เห็นไหมนักเรียนเคยสังเกตไหม หญ้าก็เป็นพืชเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีประโยชน์สำหรับเรานะคะ มากนัก หรือว่ามีถ้าเราคิดในทางวิทยาศาสตร์ พืชทุกชนิดมีประโยชน์หมดเลยแม้แต่หญ้า บุกกลับไปใหม่นะคะ หญ้ามีประโยชน์อะไรกับเราก็คือมันก็ช่วยในการสังเคราะห์แสงปล่อยก๊าซออกซิเจนใช่ไหมคะ แต่ว่าในทางกลับกันถ้าหญ้าอยู่จำนวนเยอะแบบเนี้ยเราจะปลูกต้นไม้ปลูกผัก ปลูกทำสวนแบบนี้ถ้าหญ้าอยู่นะคะ มันก็เป็นคล้ายๆเป็นวัชพืชอีกดังนั้น แล้วแต่ว่าเราจะตีความว่าหญ้านี่มีประโยชน์หรือโทษนะคะ มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ไม่ใช่โทษนะคะ มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ถ้าพูดถึงประโยชน์หญ้าก็ให้ ออกซิเจนกับเราช่วยฟอกอากาศเรา แต่ว่าถ้า มันไม่มีประโยชน์ ถ้าเราบอกว่าหญ้าไม่มีประโยชน์ก็คือ ถ้าเราไปปลูกพืชทำไร่ทำสวนทำนาทำทุกอย่างเนี่ย ถ้ามีหญ้าแซมอยู่ เราก็ตีว่าหญ้านั้นเป็น พืชที่ไม่มีประโยชน์นะคะ เราต้องกำจัดอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ พูดถึงพืชดอก พืชทุกชนิดในโลกนี้ ส่วนใหญ่มีดอก ทีนี้ทำไมครูพูดว่าทำไมส่วนใหญ่ พืชบางชนิดมันไม่มีดอกก็มีนะคะ แต่ว่ามัน ขยายพันธุ์โดยวิธีอื่น มันมีการขยายพันธุ์โดยวิธีอื่น แต่ว่าถ้าพืชดอกมันจะมีดอกในการขยายพันธุ์นะคะลูก ทีนี้มาดูพอชนิดของดอกพอสังเขปก่อนมาดูหน้านี้ ภาพแรกภาพที่สองนะคะ นักเรียนมองเห็นชัดเจนหรือเปล่าคะ นี่คือดอกของพืชหมดเลย ซึ่งมีเป็น แสนๆชนิด แต่ว่าครูมาให้นักเรียนดูเนี่ยประมาณ10 กว่าชนิดนะคะ พืชชนิดแรกนี่ก็เป็นดอกของอะไรคะชบา อันนี้พูด ทีละชนิดเลยนะคะ ทีนี้ชบาเนี่ยนักเรียนเคยเห็นผลชบาไหมคะ ถามก่อน เคยเห็นชบาออกเป็นผลไหม เราไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ เพราะว่าชบาเนี่ยมีแต่ดอก แต่ว่ามันไม่สามารถขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดใช้ผลได้เห็นไหม นี่มันมีข้อยกเว้นอยู่อีกนะคะ มันมีอะไรหลายอย่างที่ซับซ้อนอยู่ อันนี้ครูพูดไปทีละเรื่องก่อน ดอกชนิดที่สอง น่าจะเป็นดอกอะไรคะเนี่ย ดอกอะไรล่ะ มองไม่ค่อยชัด ดอกอะไรเอ่ย น่าจะเป็นดอกกุหลาบใช่ไหม กุหลาบมีผลไหม ก็ไม่มีอีก เราใช้ผลของดอกกุหลาบในผลนั้นมีเมล็ดไหม ก็ไม่มีอีก ดอกชนิดที่สามเป็นดอกอะไรเอ่ย เป็นดอกอะไรลูก ดอกมะละกอไหม น่าจะเป็นดอกมะละกอนะคะ มะละกอมีผลไหมลูก ธันวรัตน์ เดี๋ยวถามหน่อย เดี๋ยวคุยกับครูหน่อยนะคะธันวรัตน์ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
มะละกอมีผลไหมลูก มีผลมะละกอไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีได้ไงอ่ะเมื่อตะกี้ดูใน YouTube มะละกอเมื่อตะกี้มีผลไหมคะ มีไหมลูก
มี
มะละกอ
ค่ะ
มีค่ะใน
มี
เมล็ดใช่ไหมลูก
ค่ะ
มี โอเคนะคะครูถามแค่นั้นแหละไม่ถามมาก <laughs> อยากจะสื่อสารกับนักเรียนบ้างนะคะลูก ต่อไปดอกต่อไปเลยนะลูกเป็นดอกมะเขือ ฟังนะคะมะเขือก็มีผลอยู่นะคะแล้วก็ในผลก็มีเมล็ด พืชถ้ามีผลมีเมล็ดเนี่ยเราก็ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดได้นะคะอันนี้ดอกหน้าในลูกหน้างัว หน้าเป็นงัวไหมเนี่ย แต่ทำไมไปตั้งชื่อมันเป็นดอกหน้างัวก็ไม่รู้นะคะอันนี้ก็ไม่มีผลนะคะมีแต่ดอก อันนี้เป็นดอก ดอกตำลึง อันนี้ฟังครูเลยนะคะบางทีนักเรียนเนี่ยครูไม่เคยเห็นนะคะอันนี้ดอกตำลึงนะคะดอกตำลึงก็มีผลนะคะ ต่อไปดอก อะไรเนี่ยดอกมะลิ มะลิก็ไม่มีผลนะคะ ต่อไปอันนี้ให้นักเรียนดูพืชดอกนะนี่ดอกทานตะวัน แล้วก็อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ดอกบัว สีเหลืองๆนะคะ ดอกบัวก็มีผลอยู่นะคะ อันนี้ดอกบานไม่รู้โรย อันนี้ก็ดอกอะไรล่ะ อันนี้คือ อาจจะไม่รู้จักแต่ว่าให้ดูว่าเป็นดอกเป็นพืชดอกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเยอะแยะนะคะ เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนชนิดนะคะ ชนิดของดอก ต่อไป มีอีกนะคะ มีดอกบัว ดอกบัวก็มีหลายสายพันธุ์ อันนี้น่าจะเป็นดอกกล้วยไม้นะคะ เห็นไหม พืชดอกนะ พืชก็จะให้ดอกหมดเลย ทีนี้พืชให้ดอกเวลาไหนก็คือเวลามันโตเต็มที่นะลูก ดังนั้นพืชชนิดใดที่ว่าออกดอกมาแสดงว่าพืชนั้นโตเต็มที่แล้ว พร้อมที่ขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ ทีนี้พืชบางชนิดที่ครูบอกเมื่อกี้ว่ามันมีดอกแต่มันขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดไม่ได้ ธรรมชาติก็ไม่โหดร้ายกับมันนะคะ มันธรรมชาติก็สร้างวิธีอื่นให้มันขยายพันธุ์ได้ อย่างเช่น บางชนิดก็เอาไปปักชำตัดแล้วก็ไปปักที่ดิน ในดินนะคะ มันก็งอกรากขึ้นมานะคะ บางชนิดก็แตกหน่อ นะคะนำเอาหน่อของมันนะคะ ไปปลูกนะ บางชนิดก็นำเมล็ดนะคะ เมื่อเมล็ดแก่แล้วนะคะไปปลูกเมื่อกี้เหมือนกับถั่วเขียวนะลูก มีการขยายพันธุ์หลายแบบนะ ต่อไปมาดูนะคะ ตอนนี้ นักเรียนรู้จักไหมผลอะไร อะไรเนี่ย ทินภัทรครูอยากสื่อสารกับทินภัทรอย่าหลบนะลูกนะ ทินภัทร
ครับ
ฮัลโหลทินภัทรทินภัทรดูภาพนะลูก ดูซิว่านี่มันเป็นวัฏจักรของผลไม้ชนิดไหนของต้นอะไรลูก
ทุเรียนครับ
ครับ ทุเรียนแพงไหม แพงไหมคะลูก
แพงครับ
อร่อยไหมลูกผลของมัน
ไม่เคยกินครับ
โม้เปล่าไม่เคยกินทุเรียน ลองชิมดูนะ บอกให้แม่ซื้อมาให้ชิมดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงมันเดี๋ยวนี้นะคะ พืชชนิดนี้ซึ่งเป็นพืชที่ แพงมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เกินกำลังของเรานะคะลูก ทีนี้มาดูนะลูก มาดูทุเรียนเมื่อกี้นะคะทินภัทรบอกว่าทุเรียน นะคะมาดูวัฏจักรของทุเรียนลูก เริ่มจากตรงไหนก่อนดี เริ่มจาก ผลก่อนเลยนักเรียนดูที่ผลตรงนี้นะคะ ผล ในผลก็มี เมล็ด ที่เมล็ดนี่ก็มันจะมีเยื่อของเขาเรียกว่าเนื้อทุเรียนนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยอร่อยมากสีเหลืองๆเนี่ย เปลือกไม่อร่อยนะเปลือกนี้เป็นหนาม ไม่กิน ใครจะกินเปลือกทุเรียนไม่มีนะคะผ่าออกมาแล้วก็กินเยื่อทีนี้ทุเรียนเนี่ยเม็ดมันจะใหญ่มากนะคะ เมื่อมันสุกก็จะหอมกลิ่นจะหอมแล้วก็เขาก็จะแบบ นำเนื้อของทุเรียนมารับประทานแล้วก็เหลือแต่เมล็ด หลังจากนั้นนำเมล็ดเนี่ย พาไป ฝังดิน ไปฝังสักพักหนึ่งรากของมันก็จะงอกออกมาดังนั้น อย่าลืมนะคะนักเรียนต้องรู้ว่าเวลาเราปลูก เมล็ดพืชสิ่งที่ออกมาก่อนเพื่อนคือเมล็ดนะลูกนะ เมล็ดก็จะออก ไม่ใช่เมล็ดเลยสิ่งที่ออกมาจากเมล็ดก่อนเพื่อนคือรากลูกเนี่ยครูพูดผิดนะครูแก้แล้วนะ ทีนี้นักเรียนดูภาพนี้เร็วเห็นไหมรากก็จะงอกออกมา เมื่อรากงอกออกมานะคะไอ้ส่วนที่ว่าเป็น เมล็ดเป็นสองขวาเนี่ย มันเป็นตอนเล็กๆนะคะทุเรียนก็รากก็ไม่สามารถที่จะหาอาหารได้ก่อนดังนั้นมันมีแหล่งอาหารที่อยู่ตรงนี้ เราเรียกว่าใบเลี้ยงนะคะเลี้ยงมันก่อนตอนเล็กๆพอโตขึ้นนะคะใบเลี้ยงก็จะหลุดเห็นไหมเห็นภาพนี้ไหม และหลังจากนั้นมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ โตเต็มที่ เมื่อโตเต็มที่ทุเรียนก็จะออกดอกเห็นไหม ออกดอกแล้วก็เป็นผล อย่างสวยงามและก็ราคาก็จะแพงมาก แล้วก็พอมันสุกเต็มที่มันจะมีกลิ่นหอมมันจะร่วงมันจะหล่น นะคะแล้วก็ เนื้อของมันก็เอามากินอีกแล้วก็เมล็ดก็พาไปปลูกอีกนี่คือวัฏจักรของทุเรียนนะลูกนะ วัฏจักรของต้นไม้ ยกตัวอย่างทุเรียน นะลูก นักเรียนไม่ดูเปล่าๆนะคะเดี๋ยวมันจะมีแบบฝึกหัดนะลูกนะ เอาผ่านไปหน้าต่อไป นี่เป็นผลของอะไรลูก เป็นวัฏจักรของอะไรลูก แอปเปิลหรือเปล่า บ้านเรามีไหมแอปเปิล ก็ปลูกแถวไหนนี่แอปเปิลนี่ บ้านเราไม่มีแต่ว่าครูจะทำให้เอาภาพมาให้นักเรียนดูนะคะในแอปเปิลนะคะก็จะมีเมล็ดหนึ่งนะคะเมล็ดที่แก่ พร้อมที่ขยายพันธุ์นะคะส่วนเนื้อเยื่อของ แอปเปิลเราก็นำมารับประทานนะคะแล้วก็เอาเมล็ดเนี้ยนำไปฝังดิน แล้วก็สิ่งที่งอกออกมาก่อนเพื่อนลูกดูเลยนะก็คือราก รากจะออกมาจากเมล็ดก่อนเพื่อน แล้วก็ตอนเล็กๆนะคะใบเลี้ยงจากตรงเนี้ย ก็จะเลี้ยงก่อนเพราะรากนั้น ยังหากินไม่ได้เต็มที่นะคะการหากินของรากก็คือมันจะดูดน้ำเกลือแร่ สารอาหารธาตุอาหารที่ในดินที่เราเรียนไปแล้วนะลูกนะ ทีนี้พอว่ามันโตขึ้นนะคะรากก็ขยายแผ่ขยายเพื่อที่จะ ช่วยกัน ทำมาหากินก็คือช่วยกันดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเป็น step เลย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโตเต็มที่ นะคะเมื่อโตเต็มที่มันก็จะออกมันจะมีดอกออกมาแล้วก็ให้ผล ผลก็ให้เป็นเมล็ดอีกเห็นไหม ผลก็จะมีเมล็ดอีกแล้วก็ปลูกวนเวียนแบบเนี้ยนี่คือวัฏจักรของพืชนะคะเดี๋ยวครูมีตัวอย่างอีกชนิดหนึ่ง อันนี้ส้ม ส้มไหมดูก่อน ผลส้มเห็นไหมคล้ายๆกันเลยไม่ว่าจะเป็น พืชชนิดไหนนะคะมันจะมีลักษณะแบบนี้หมดเลยมันจะเป็นวัฏจักรเลยนะคะ ของพืชดอกพืชดอกที่ให้ผลให้เมล็ดนะคะพืชดอกที่ให้แต่ดอกแต่ไม่มีผลไม่มีเมล็ดมันก็ขยายพันธุ์โดยวิธีอื่นนะลูกนะอันนี้เรามาดูขยายพันธุ์แบบนี้ก่อนเดี๋ยวพอหลังจากนี้มีการขยายพันธุ์หลายแบบนะคะเดี๋ยวครูจะสอนนะคะเราเอา step ของการขยายพันธุ์ที่ใช้โดยเมล็ดก่อนนะคะ ต่อไปผลส้มก็คือเป็นผลที่มีเมล็ดอยู่ข้างใน เมื่อเรามีทั้ง เนื้อที่เรารับประทานได้แล้วนะคะเนื้อผลส้ม ก็มีแต่มีเมล็ด เราก็นำเมล็ดไปปลูกอีกเห็นไหมเนี่ยปลูกอีก สิ่งที่งอกออกมาก่อนเพื่อนน่ะดูภาพทางซ้ายมือเลยลูก มีรากงอกออกมาก่อนเพื่อนอีกเห็นไหม ดังนั้นเดี๋ยวก็สอบถามว่าเวลาเราปลูกพืชสิ่งที่ ออกมา ก่อนเพื่อนคืออะไรนักเรียนต้องตอบถูกเลยนะก็คือรากนั่นเองนะลูกนะ แล้วก็เมื่อรากโตเต็ม แข็งแรงขึ้นนะคะ มันก็จะสลัดใบเลี้ยงนี่คือใบเลี้ยงด้วยนะคะมันจะมีใบเลี้ยงคอยเลี้ยงต้นอ่อนของพืชตอนที่ว่ารากทำงานได้ไม่เต็มที่รากมีน้อยรากยังเป็นรากเด็กๆอยู่นะคะ ต่อไปเมื่อโตขึ้นนะคะรากก็จะเพิ่มจำนวนใบก็จะเพิ่มจำนวนใช่ไหมลูก แล้วก็โตเต็มวัยโตเต็มที่นะลูกนี่คือภาพโตเต็มที่ แล้วก็มันจะง่ายดอก เมื่อให้ดอกแล้วก็มันจะมีผล ในผลนี้ก็จะมีเมล็ดอีกเห็นไหม มันก็เวียนแบบนี้เราเรียกว่าวัฏจักรของพืชดอก โอเคนะคะ ต่อไป มาดูในหนังสือลูกในหนังสือ หน้า59ลูกเดี๋ยวทำเลยให้เวลา5นาที เปิดหนังสือหน้า59ลูก ทีนี้ในหน้า59นี้เขาอธิบายว่าอย่างไร วัฏจักรของพืชดอกพืชทุกชนิดเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะสร้างดอกขึ้นมานะลูกนะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าทุกชนิดเลยไม่ว่าพืชชนิดไหนแม้แต่หญ้าก็จะให้ดอกมานะคะเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ก็คือขยายพันธุ์ขยายเป็นต้นอ่อนนั่นเองขยายเป็นลูกเป็นหลานนั่นเอง ทำให้เกิดเป็นพืชต้นใหม่ได้จากนั้นพืชต้นใหม่จะเจริญเติบโตจนมีดอกหมุนเวียนเช่นนี้ไปเรื่อยๆลูกเราเรียกว่าวัฏจักรเห็นไหมครูให้ดูหลายวัฏจักรเพื่อให้เรามาสรุปว่า ในพืชดอกนั้นนะคะมีอะไรอยู่ให้นักเรียนเรียงเลยนะคะ นักเรียนดูจากภาพแล้วก็เรียงให้ถูกนะคะหมายเลข1คืออะไรเราควรจะใส่อะไรนี่เลือกจากข้างบนได้เลยนะลูกนะ หมายเลข2คืออะไรหมายเลข3คืออะไรหมายเลข4คืออะไร หมายเลข4ดูในหนังสือนะคะบางคนบอกว่าดูภาพไม่ชัดเจนแต่เรามีหนังสือประกอบการเรียนก็คือหนังสือนักเรียนที่นักเรียนซื้อไปนี้แหละค่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะ18พระเจ้าเรียนอะไร18ทีนี้นะคะลูกมาดูเลยว่าเราควรจะใส่อะไรลงไปในหมายเลข1 2 3 4นะลูกนะ ครูไม่เขียนนะคะวันนี้ เพราะว่าตัวเขียนนะมันไม่อยู่วันนี้ดังนั้นเขียนยากนะคะดังนั้นนักเรียนตั้งใจฟังนะคะ หมายเลข1นะคะนี่คือเป็นอะไรลูก อันนี้คือผลนะลูกนะ ตอบถูกไหมคะ หมายเลข2เหลืองๆแบบนี้นะคะเมื่อตะกี้เป็นดอกอะไรเอ่ยครู ได้กล่าวไปได้เอ่ยไปนะคะให้นักเรียนดูตอนที่ว่าดูลักษณะของตัวอย่างของดอกนะคะน่าจะเป็นดอก เดี๋ยวดูก่อน คล้ายๆดอกฟักทองนะคะ อันนี้ก็คือใส่ดอกนะคะ อันที่สองนะคะ อันที่สาม เม็ดใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดถั่วนะคะ ก็ใส่เมล็ดนะคะ อันที่สี่ก็คือต้นอ่อนนั่นเอง ลูกนะ ทีนี้เอาสมุดขึ้นมาลูก เราทำลงในสมุดนะคะ นี่เห็นหรือเปล่า เห็นเต็มจอเปล่านี่ แป๊บนึง เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ครูให้ทำแบบฝึกหัดหน้านี้เลยนะคะ เมื่อตะกี้นะคะ เราดูวัฏจักร หลายชนิดมากเลย เป็นวัฏจักรของอะไรนะ เมื่อตะกี้ของแอปเปิลของส้มของทุเรียน ทีนี้เราก็ทำตามนะคะ เลียนแบบนะคะ ลงในสมุดเขียนว่าเป็นแบบฝึก แบบเขียนว่าใบงานดีกว่า หัวข้อใบเป็นใบงานนะลูก แล้วก็ วาดภาพแล้วก็เติมตัวนี้ลงไปนะคะ เราเลือกนะคะ เอาตัวไหนมาใส่ตรงไหนดี มีข้อความไม่เลือกนะลูกนะ นักเรียนลอกไปเลยนะคะ ให้เวลานะคะ ตรงนี้เป็นแบบ ไม่ใช่แบบทดสอบเขียนว่าใบงาน ใบงาน แล้วก็วาดภาพ แล้วก็เติมลงไปเลย ทีนี้หลายคนนะคะ เนี่ยให้ผู้ปกครองช่วยอีกนะลูกนะ ผู้ปกครองหรือว่านักเรียนก็ได้นะคะ ถ้าใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาหมดเวลาเนี่ยเราก็จะแบบไม่ทันนะลูก ดังนั้นเราแคปหน้าจอแบบฝึกหัดนี้ไว้ แล้วก็เขียนลงในสมุดนะลูก แบบฝึกหัดนี้ใส่ลงในสมุด มันไม่มีในหนังสือนะลูก แต่ว่ามันจะมีเป็นแบบฝึกหัดในสมุด ที่ครูเอา จากแบบฝึกหัด หลายๆแบบฝึกหัดที่อยู่นอกบทเรียนนะคะ มาเพื่อที่จะเสริมให้นักเรียนนั้น ได้มีประสบการณ์ ที่มากกว่าในสมุดนะลูก เราเรียนในสมุดเราเห็นภาพในสมุดภาพสองภาพ แต่ว่าครูหา จากหนังสืออื่นเพื่อมาประกอบให้นักเรียนนั้นได้รู้มากกว่าในหนังสือหรือในสมุดนะคะ ดังนั้นนักเรียนทำเป็นแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ครูให้ แบบฝึกหัดหนึ่งหน้า เอาข้างล่างไปเติมข้างบน แต่ก่อนจะเติมเราต้องวาดภาพก่อน ครูเอลต่อด้วยนะ ฮะ เด็กรถนะ ปีใส่72ไปได้เลย72 บางคนบอกว่า วาดยังไงดีมันยากเหลือเกินนะคะ นักเรียนต้องฝึกนะลูกนะ เราไม่ต้องวาดได้เหมือนเดทนะคะ หรือว่าวาดได้สวย หรือว่าวาดบางคนบอกว่ามีฝีมือในการวาดนะลูก ก็วาดได้ แต่ว่าบางคนผู้ปกครองช่วยในเรื่องของการวาด ก็ได้นะ อนุญาต เพราะหลายคนแบบไม่มี คือไม่ถนัดในเรื่องของการวาด แต่หลายคนก็คือช่วยเหลือตัวเองได้ก็คือ หมายถึงว่า วาดได้นะคะก็โอเคอยู่นะ วันนี้คาบวิทยาศาสตร์นักเรียน มีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง ภาพไม่ชัด มองไม่เห็นฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนพิมพ์มาได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแก้ไขให้ว่า มีอะไรบ้างนะลูก มีเสียงตอบรับทางไลน์ไหมเดี๋ยวครูขออนุญาตเปิดไลน์ในโทรศัพท์นิดหนึ่งนะ เพื่อเช็คนักเรียนนะคะว่ามีปัญหาเรื่องอะไรคุณครูช่วยขยาย ตัวหน่อยค่ะ ขยายพอขยายมันมากกว่าจอลูก มันมากกว่าจอนะลูกนะ จะทำไงได้อะ พอขยายมันภาพ ไม่ก็คือมีวิธีการก็คือแคปหน้าจอไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเขาขยายนะนะ เดี๋ยวหรือว่าครูจะ ส่งเป็นไฟล์ให้เลยนะคะ ทั้งเป็น YouTube นะแก้ปัญหานะคะ ทั้ง YouTube และก็ ไฟล์ของ ไอเนื้อหาวันนี้นะคะ เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวพอให้เสร็จปั๊บเดี๋ยวครูจะส่งให้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเนื้อหามันถ้าเราขยายมันก็เห็นนิดเดียว เดี๋ยวส่งแบบนู้นนะน้องแฟนใช่ไหมส่งเป็นไฟล์ให้ผู้ปกครองเลยนะทุกห้องเลย มี เดี๋ยวครูเซนช่วยครูหน่อย เพราะอยากให้เด็กได้รู้ทุกคน เดี๋ยวจิ้มไปให้ก็ได้นี่มีแล้วมีนะปั๊บ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวครูส่งเป็นไฟล์ของ YouTube แล้วก็ เนื้อหาให้แล้วนะคะ ดังนั้นทุกคนสบายใจได้ บางคนบอกว่า ถ่ายดูไม่ชัดเลยครูก็แบบ ขยายได้เต็มที่แล้วขนาดนี้นะลูกนะ ดังนั้นนักเรียนไปดูไฟล์ย้อนหลังแล้วก็ลอกได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะเหลือ10 นาทีใช่ไหม อ๋อหมดเวลาแล้ว นี่มันเกินเวลาแล้วนะลูกนะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจารุชา ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะลูกนะ แล้วก็ไปดูในไฟล์ได้นะคะครูส่งไปแล้ว ให้ผู้ปกครองช่วยเปิดหรือว่านักเรียนเปิดเองก็ได้นะลูกนะ แล้วก็นั่งทำเลย โอเคนะคะ วันนี้นะคะครูจารุชาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี บ๊ายบาย โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวให้ครูฟ้าอัด อีกครั้งหนึ่ง ครูฟ้าว่าครูเซนเนี่ยครูก็พูดให้ครูเซนให้ครูเซน ค่ะ